ทุกคนครับ นี่คือเครื่องพ่นควัน Lensgo Smoke B มันคือเครื่องพ่นควันแบบพกพาขนาดเล็ก และที่สำคัญก็คือควันไม่มีอันตราย สามารถจะใช้งานได้ในห้องที่เป็นสตูดิโอเป็นห้องแอร์แบบนี้นะครับ การพ่นควันนะฮะ กดแช่ทีนึง ไฟจะติด กดสองทีเป็นการเปิดเครื่อง มันก็จะพ่นควันออกมาแบบนี้นี่ ควันไม่มีอันตรายนะครับ ประมาณนี้ กดอีกทีหนึ่งก็หยุดหัวที่เขาให้มานะ นอกจากหัวโค้งแบบนี้นะครับ เขายังมีตัวอื่นด้วย อย่างเช่นตัวนี้เป็นท่อแบบตรงๆ ตัวนี้เป็นหัวจิ๋วที่บีบควันให้เล็กลง ตัวนี้เป็นท่อยางซิลิโคน เพื่อที่มันสามารถที่จะแบบหักเข้านู่นเข้านี่ได้ และตัวนี้จะเป็นตัวพัดลมหมอกช่วยให้กระจายหมอกให้มันได้กว้างขึ้นนะฮะ ส่วนใหญ่เราอาจจะรู้สึกว่าตัวหมอกแบบนี้ตัวเล็กๆแบบนี้เอาไว้ใช้ถ่ายพวก Product อย่างเช่นอาหารหรืออะไรที่มันแบบไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าตัวหมอกตัวนี้มันก็สามารถใช้ถ่าย Portrait ได้เหมือนกัน ซึ่งวันนี้ผมจะมาคุยเรื่องของการถ่าย Portrait ล้วนๆเลยนะ โดยการใช้ไอ้ตัวหัวหักแบบนี้ แล้วก็ติดกับตัวฟิลเตอร์เพื่อให้มันทำแบบนี้ได้ มันคือควันที่ผมจะเอามาติดกับแขนนี้นะครับ แน่นอนผมกำลังจะถ่ายลูฟี่ ไปดูสเปคของตัว Smoke B กัน แบตเตอรี่ของมันนะฮะ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์อาว สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ สาม นาที แล้วพัก สอง วินาที แบตตัวหนึ่งใช้งานได้ทั้งหมด สิบแปด นาที ใช้เวลาชาร์จ สาม ชั่วโมง และที่ด้านล่างของมันเนี่ยมีช่องขันสกรู หนึ่งส่วนสี่ นิ้ว ขันเข้าขาตั้งกล้องได้ น้ำยาที่ให้มาในกล่องนะฮะ จะเป็นน้ำยาแบบน้ำมัน ไม่อันตรายต่อสุขภาพ ใช้ร่วมกับอาหารได้ ตัวหมอกนะฮะ จะไม่มีกลิ่นของการเผาไหม้ ในชุดจะให้น้ำยาขวดแบบนี้มาทั้งหมด หก ขวด ถ้าหมดคุณสามารถซื้อเพิ่มได้ แต่จะไม่ได้เป็นน้ำยาที่เป็นลักษณะน้ำมันแบบนี้นะฮะ จะเป็นน้ำยาสูตรน้ำ ยี่ห้อ Smart นะฮะ รุ่น Comfort Fog Smoke B แอล อี ขีดหนึ่งก็เป็นน้ำยาที่มาจากแลบในไทย ทางผู้นำเข้าก็ให้ทางแลบในไทยเนี่ยทำน้ำยาสูตรน้ำตัวนี้ออกมา ซึ่งมีผลวิจัยเรียบร้อยแล้วฮะ สามารถสูดดมได้ แปด ชั่วโมง แต่ในความเป็นจริงเราก็คงไม่ขนาดนั้น แต่ให้รู้ไว้ว่าเขาวิจัยเรียบร้อยแล้วว่ามันไม่เป็นอันตรายนะครับ เพราะงั้นเดี๋ยววันนี้ที่ผมจะ test เนี่ย ผมจะไม่ได้ใช้น้ำยาสูตรน้ำตัวนี้นะ แต่จะใช้น้ำยาสูตรน้ำมันที่มันแถมมาในกล่องทั้งหมด เริ่มต้นการใช้งานเนี่ยคุณต้องเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ เปิดมาแบบนี้นะ ไม่ต้องดึงออกมาทั้งหมดนะ เทน้ำยาเข้าไปในรูตรงนี้ บึ๊บบึ๊บบึ๊บเนี่ยนะเนี่ยเทน้ำยาเข้าไปในรูแบบนี้ เรียบร้อยแล้วก็ปิดสีส้มตัวนี้เช็คความแน่นของมันให้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดเข้าแบบนี้ มันจะเป็นแม่เหล็กนะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีความเป็นแม่เหล็กดึงกันอยู่ แล้วคุณก็ติดหัวเข้าไปว่าคุณจะใช้อันไหนอย่างผมจะใช้ตัวโค้งแบบนี้นะฮะก็ติดเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เสียบฟิลเตอร์เข้าไป เดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายลูฟี่กันดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่กับน้องเกดนะครับ เป็นเจ้าของสตูดิโอชื่อว่า
ชื่อชื่อจริงเหรอพี่
ชื่อสตูเว้ย
ชื่อสตูคุโรสตูดิโอค่ะ
คุโรสตูดิโอนะฮะ อ่ะ เป็นสตูดิโอคอสเพลย์ส่วนคนคนนี้นะฮะ เป็นทั้ง layer และเจ้าของสตู วันนี้เขากำลังสนใจสิ่งนี้อยู่นะครับ Smoke B คอนเซปต์ก็คือลูฟี่ที่เป็นเกียร์อะไรดี
เกียร์สองค่ะ
เกียร์สองอ่าแล้วจะมีควันขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากถ่าย ตอนนี้จริงๆแล้วควันเนี่ยยังลอยล่องอยู่ตรงนี้เลยจากที่ test เมื่อกี้นะฮะ เออพอมันอยู่ในที่ที่ไม่ได้มีแบบแอร์เป่าอะไรเงี้ย ควันมันลอยอยู่นานเป็นเมฆเลยนะเนี่ย ป้อนเข้าไปที่มือ แล้วเกดเอามือเข้าใกล้ตัวอีกนิดนึง โอเคเอาออกได้ ควันอยู่นานว่ะ ยังอยู่ในอยู่ในกำมือด้วย โอเค มันมันก็จะออกมาเป็นประมาณแบบนี้ คิดว่ามือเกดต้องเข้าเข้าใกล้ตัวอีกนิดนึง เออทำเป็นหมัดก็ได้ทำเป็นหมัดก็ได้ มา เอาออกได้นิด เหมือนจะถ่ายวิดีโอก็ได้นะแบบเนี้ย
อืม
ลองไหมลองถ่ายวิดีโอไหมเปลี่ยนเป็นถ่ายวิดีโอ พร้อมนะครับนิด เอาออกเลย เกตยกสูงขึ้นนิดหนึ่ง แล้วก็ยื่นมาให้กล้อง แล้วก็แบออกก็ได้ อะไรประมาณนั้น อ่ะ ซึ่งในความเป็นจริงจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับว่ามันจะต้องมี acting ยังไง แล้วแต่ดีไซน์เลย ทีนี้มาเพื่อสิ่งนี้เลยก็คือการทำท่าเกียร์สองถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวมันจะเป็นท่าแบบเอากำปั้นลงนะครับแบบนี้ แล้วคอนเซปต์ของมันก็คือมันจะต้องมีควันขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นข้างบน ทีนี้มันทำได้สองแบบก็คือไล่จากล่างและให้ควันลอยขึ้นข้างบนจริงๆ กับจากบนลงล่างแล้วค่อยถ่ายภาพนิ่ง เดี๋ยวเราจะลองทั้งสองแบบจากล่างขึ้นบนก่อนอ้าวพร้อม จากกำปั้นเลย นิดเร็วเร็ว พอ
เออคนยังอยู่ข้างล่าง
เออควันยังอยู่ล่างก็สวยดีนะ เนี่ยนิดก็คือได้แบบนี้
อืม
เดี๋ยวจากบนลงล่างไหมก็ก็ดีนะ โอเค
เหมือนกับกำลังทุบลงไปอะ
ใช่ อันนี้เหมือนเหมือนกระทุบลงไป
มันก็เลย
น่าจะดีกว่าไล่จากล่างขึ้นบนนะ ตอนนี้เหมือนผมได้ลองถ่ายมาระยะหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วก็ได้สูดดมควัน มีความรู้สึกว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ มีกลิ่นไหม มีกลิ่นนิดๆบางๆ ถามว่ามีกลิ่นเผาไหม้อะไรไหม ไม่มี มีปัญหาปวดหัวเวียนหัวไหม ไม่มี ถ่ายในห้องแอร์แบบนี้สามารถจะใช้ควันแบบนี้ได้ แล้วก็ตัวควันเองเนี่ยมีความอยู่ค่อนข้างนานพอสมควร ลอยเท้งเต้งเนี่ยมันไม่หายไปจนกระทั่งเราต้องเอาพัดลมมาเป่าอ่ะนี่ก็คือความสามารถของไอ้ตัว Smoke B นะฮะ ดีหย่อนควันไป กลับไปที่มือ เออ อันนี้ดี โอเค เออ มันให้ feel แบบออกมาจากแขนดีมากนิดเอานี้แล้วกันวะ อยากลองเล่นหัวพัดลมตัวนี้ดู แล้วมันก็กดแช่เพื่อเปิดพัดลม เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการลองไม่เปิดพัดลมดูว่าผลเป็นยังไง และเปิดพัดลมเป็นยังไง อ๋อ ถ้าไม่เปิดพัดลมเกจมันก็จะเป็นควันธรรมดาไม่มีอะไร
ใช่
ไม่มีอะไรมาก
แต่เราเปิดพัดลม
อ่ะ เดี๋ยวจะลองเปิดพัดลมดูนะ อันนี้ไม่เปิดนะ เปิดพัดลมละ ออกไป
เปิดได้พี่มันจะฟู่เลยไหม
เออ ไม่รู้อ่ะ เราเราก็อยากเห็นเหมือนกันว่าเอฟเฟกต์ของการเปิดพัดลมมันจะเป็นไง อ่ะ มันก็เป็นพัดลมมันนะ อ๋อ มันจะพ่นควันแบบเยอะๆเลยอ่ะ แบบไดไอซ์อ่ะ
แต่มันจะไม่เป็นก้อนเนาะ
เป็นไงภาพ มันไม่เป็นก้อน
ใช่
อ่ะ ลองเปลี่ยนหัวหน่อยไหม ลองเปลี่ยนฟิลเตอร์นะฮะ เอาตัวหัวที่ถ่ายหมูปิ้งตัวนี้เสียบเข้าไปดู ตัวอย่างมันเขียนว่าหมูปิ้งอ่ะ อ่ะ ลองดูนะ อาจจะข้างหลัง โอ้โห เสียงโหยหวน เฮ้ย
โห
มันเป่าแบบนี้ หมูปิ้งน่าจะถูกใจสิ่งนี้ มันเป่าเป็นเส้นน่ะ
มันมันน่าจะต้องแบบยัดเข้าไปในที่แคบๆปะ
เป็นไปได้
เพราะหมูปิ้งมัน
อ่า เดี๋ยวเรายัดเข้าไปในมือไหม
เออเออ
อันนี้มันช่วยโปรเจกต์ไง ให้ควันมันแบบพุ่ง มันก็ได้มวลอีกหน้าตาหนึ่งนะ ลองลองอัดเข้าไป อือหือ อื้อหือ เป็นไงบ้างเนี่ย มันฟุ้ง เพราะมันแรง
ใช่ใช่
เป่าเข้าไปในหมวก อัดเข้าไปในหมวก
ไม่เห็นอะไรเลย
ควันออกมาจากหมวก เดี๋ยวให้ดูเอฟเฟกต์แล้วกัน มันยิงออกไปเป็นแบบเนี้ย มันเป็นลักษณะแบบพุ่งออกไปอ่ะ เพราะว่าหัวมันบีบลงอ่ะ มันก็เลยพุ่งออกไปเป็นลักษณะแบบนี้
จริงมันก็โอเคนะสำหรับคนอยากให้พุ่งข้างหลังแล้วก็ไม่ไม่เข้าไม่เข้าฉากเลย
อืม ใช่ และอีกอย่างหนึ่งฮะสำหรับคนที่อาจจะไม่มีผู้ช่วยคอยฉีด อยากจะตั้งบนขาตั้งกล้องมันตั้งได้ เนี่ยก็คือขันเข้าเพลทขาตั้งกล้อง แล้วคุณก็ใช้รีโมทคอนโทรลในการเปิดควัน สมมุติว่าเอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ สมมติว่าผมทำงานคนเดียวไม่มีผู้ช่วย ต้องการควันจากข้างหลัง กดรีโมท จึ๊กจึ๊ก มันก็พ่นได้เลย เห็นไหมครับ แล้วคุณก็ถ่ายรูปไป นี่ครับรีโมทคอนโทรลมีให้ใช้ครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับงานคอสเพลย์มันยังมีอีกหลาย character ที่ต้องการควันแบบนี้นะ Smoke ไหม
สโมกใช่สโมเกอร์
อันนั้นก็เยอะก็ยังอยู่ในวันพีซอยู่ดี
ยังอยู่ในวันพีซอยู่ใช่
อะไรที่ไม่ใช่วันพีซแล้วมีควันอีกไหม
จริงๆตัวละครตัวอื่นก็ได้นะแนวแบบต่อสู้แนวแบบแอคชั่นอย่างเงี้ยพวกโชนินทั้งหลายนี่ก็ใช้ควันได้หมดเลย
เออ อ่า ความรู้สึกก่อนดีกว่า ในฐานะ layer ที่ต้องสูดดมควันไปพร้อมกับตากล้อง
ก็ถามว่ามีกลิ่นก็มีนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลต่อเวียนหัวหรือว่าแสบจมูกไม่มีอาการอะไรทั้งนั้นตอนที่พ่นควันนะโดนผิวอะไรเงี้ยก็จะมีความรู้สึกร้อนๆนิดนึงมันจะอุ่นๆไม่ได้ร้อนแบบร้อนมากนะมันจะรู้สึกอุ่นๆ
อืม อืม
แล้วก็สำหรับคอสเพลย์จริงๆคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าปกติคอสเพลย์เขาใส่คอนแทคเลนส์กันก็คือควันพวกนี้ไม่มีผลต่อคอนแทคเลนส์ทั้งนั้น
โอเค ไม่แสบตานะ
ใช่ไม่แสบตาไม่เหมือนแบบควันธูปอย่างเงี้ยพี่
ควันธูปแย่เลยเนี่ยดูสูดไปก็แย่แล้ว
ใช่ควันธูปนี่คือใส่คอนแทคเลนส์แสบตาเลยแต่อันนี้คือไม่มีผลต่อคอนแทคเลนส์
อืม หรือมีบางเครื่องพ่นควันมันจะใช้น้ำมัน แบบน้ำมันแบบน้ำมันเบนซินน่ะมันจะมีกลิ่นเผาไหม้มันมีกลิ่นแบบนี้อยู่เหมือนกันนะพี่เคยไปเจอแบบนี้เหมือนกันก็อันนั้นเวียนหัวมาก
อืม อืม
พอถ่ายเสร็จอะต้องเอาพัดลมดูดอากาศดูดออก แต่ถามว่าตอนถ่ายเป็นทุกข์ไหมเป็นทุกข์มาก
อืม
<laughs> เป็นทุกข์มากๆ ทั้ง layer ทั้งคนถ่ายนะ เพราะเวลาถ่ายคอสเพลย์มันต้องอยู่ในห้องปิดเป็นห้องแอร์อยู่แล้วนะครับ เป็นฉากดำเป็นอะไรเงี้ย ถ้าเกิดสมมติว่าควันมันมีกลิ่นเนี่ย หรือว่ามันอันตรายต่อสุขภาพก็คือเราก็สูดกันไปยาวๆเลย
ใช่แล้วอีกอย่างหนึงคือเราไม่ได้ถ่าย
นะ
take เดียวด้วยไงเราถ่ายหลาย
ใช่
take
อ่ะ จบเรียบร้อยครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะ สามารถมาช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ilovetogo dot com สแลช ช็อป หรือใครสะดวกช้อปปิ้ง Lazada และช้อปปิ้ง TikTok ก็ search ชื่อร้าน ilovetogo ได้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ